เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ไปซื้อของอ่างทองนะครับกลับมามืดเกือบหกโมงเย็นนะครับแล้วไว้หาหมอ ไม่ได้ถ่ายน้ำเพราะให้อาหารเลย <laughs> พี่น้องดูครับเป็นร้อย ผมก็ คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตอนที่เราไม่ได้ถ่ายน้ำนะครับแล้วเราให้อาหาร ติดเชื้อแล้วท้องอืดนะ เดี๋ยวผมว่าจะลองถามน้องแบงค์ ฟาร์มกบเก้าทับนะครับเพราะว่าเขาก็แนะนำว่า บางครั้งลูกกบเล็กเนี่ยต้องให้ยาฆ่าเชื้อผสมไปในน้ำนะครับมีมีส่วนหลายๆอย่างหลายองค์ประกอบนะครับ อันนี้ก็ <laughs> อาทิตย์นี้เจอสองรอบแล้วนะครับ ตายวันนี้ตายเยอะกว่าวันก่อนอีกครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เราเรียนรู้ตลอดนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดถ่ายน้ำไปแล้วนะครับก็ยังมีนอน หมอบอยู่นะครับ มันเป็นที่ความผิดพลาดของเราเองด้วยนะครับแล้วก็ เราก็ไม่รู้ลูกกบติดเชื้อหรือเปล่าถ้าขนาดบ่อนี้ไม่ได้โดนฝนนะครับ ไม่ได้โดนฝนเลยนะครับ ก็เอาประสบการณ์ที่เจอเจอเองนะครับมาแบ่งปัน ให้กับพี่ๆน้องๆครับ ส่วนบ่อเนี้ย ไม่เป็นไรเลย คัดไซส์ไว้เมื่อวานก็ให้อาหารเหมือนกันอาหารตัวเดียวกันนะครับ น้ำก็ไม่ได้ถ่ายมาถ่ายเช้าพร้อมกัน ดูครับก็โตแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ มันก็เป็นปัญหาให้เราได้เรียนรู้ทุกๆวันครับเจอเจอทุกๆวัน เดี๋ยวดูครับเยอะนะครับเป็นร้อยนะเห็นอย่างนี้ แล้วที่สภาพเนี่ยพร้อมขายนะครับ อันนี้เราก็ได้แต่แยกไซส์มาอีกอันหนึ่ง แล้วก็ อย่างบ่อนี้ครับก็ที่กำลังเป็นลูกออสอยู่นะ ผมก็ไม่ได้ถ่ายน้ำเต็มตัวเลยนะครับก็ว่าจะปล่อยแบบที่พี่พงษ์ช่องวิถีคนบ้านทำนะครับเนี่ย หรือหลายๆท่านทำนะครับก็ เติมไปนิดนึงถ่ายไล่น้ำไปหน่อยครับ ถามว่าจำนวนก็ไม่เยอะครับปล่อยให้มันกินกันอะไรมั่งเพราะว่ากบตัวนี้มันก็ขายไม่ได้ มีก็ขายไม่ได้ครับ อย่างบ่อนี้ก็ ลองทำตามพี่ภูมิช่องวิถีคนมันเอ่อวิถี วิศวกรชาวนานะครับ ผมก็ลองเลี้ยงแบบน้ำเยอะดูแม่งเลย บางทีก็ขี้เกียจถ่ายครับถ่ายทุกวัน อันนี้ก็โอเคนะครับแต่มีกลิ่นนิดหน่อย ใช้วิธีว่าเติมน้ำเข้าไปให้มันล้นออกนะครับล้นล้นออกรูนี้ เติมเข้าไป เนี่ยครับ ถามว่าน้ำก็เยอะมากไหมก็ประมาณสามสิบเซนนะประมาณ ก็โตนะครับกบก็โตลองย้ายมาได้สี่วันแล้วก็ก็กินอาหารปกตินะครับ ก็เป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้ใหม่ๆนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็เมื่อวานเพาะเล่นๆ นะครับ แต่ไม่ได้ใช้ออกซิเจนช่วยนะครับ ขออนุญาตครับเดินถ่ายสั่นก่อน ใส่ไว้สิบเจ็ดแม่ครับ ไม่ลองโดยที่ล้างหว่านไข่แล้วไม่ใช้ออกซิเจนช่วยเลยนะครับ ก็อัตรารอด สู้ตอนใช้ออกซิเจนไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็ทดลองอยู่นะครับ ดูการฟักตัวเมื่อวานแดดดีนะครับแดดดีมาก นี่ครับ สู้ตอนใช้ออกซิเจนเป่าช่วยไม่ได้นะครับ แต่ก็ลองดูครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนครับเพาะได้มาก็ หกเจ็ดวันปกติรอดเที่ยวนี้น็อกนะครับ สามบ่อที่แล้วน็อกเลยนะครับเพราะฝนลงกระหน่ำอยู่ ขนาดป้องกันอะไรอย่างดีนะครับ นี่ก็หนึ่งวันพอดีนะครับลูกออสหนึ่งวันนะครับ เริ่มฟักเป็นตัวนะครับแล้วก็ มีไข่ฝ่อมั่งนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรครับอยู่ว่างๆก็ทำสนุกสนุกไปครับ โอ้นี่ก็เป็นกบเนื้อถามว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ครับใหญ่มากก็ตัวไหนสวยก็จะคัดไปทำแม่พันธุ์ไปครับ ตัวผู้ก็ ตัวไหนสวยก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ก็ใหญ่ตัวผู้ใหญ่ครับ ตัวเมียก็ใหญ่ครับ ก็เลี้ยงแบบ safe ๆอาหารกันไปนะครับก็ ประสบการณ์มีให้เจอทุกวันนะครับ <laughs> เรียนรู้ทุกวันแก้กันไป